เลิกจั่งใดเด้อ
บอกไปเลย กั้นหายใจไว้
อีก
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 อีก อีกยายอีกลง
อืม
ยาย
ไปอีก
บ่ลง
ลงอีกค่ะ
อืม
เอาหมุนยายที่นี่กั้นหายใจไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเฮ็ดเองเฮ็ดเอง
หมุน หมุน เอามาใส่หลอดเอามาใส่ในหลอด
จับเอาใส่หลอด
โอ้ยใส่ถึกลูก
น้ำหูน้ำตาย้อยแล้วครับ ดูหน้าตอนนี้นะคะ น้ำตาเล็ดน้ำตาย้อยแล้วค่ะ
ให้แล้วใส่แว่นตาก็บ่ถึกตุ
ดีนะ
แล้วก็หยดน้ำยาซะหยดน้ำใส่มันน้ำยา
ยายอย่าเอาอันนี้ออกมายายดึงออกมา
อย่าดึงออกเอาไว้
อ่ะ
มันสิบถือน้ำยา
บอกว่าอย่าดึงออกมาดึงออกมา ฝาก
ยัดลงไปเลยยาย ยัดลงไปเลย
เออเอาว่าหันละ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เอาหมุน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 ทีนี้หมุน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 
หมุนนะคะ
น้ำตาแตกน้ำตาแตก
โอ้ยเดี๋ยวสิไปลง YouTube ให้เราตรวจ ATK แล้วแล้ว
ว่าถ้าผลไม่พูดข่อยบ่ลงดอก
อย่าปากเด้อคันโพดอย่าติ่งเด้อ
อืมเอาไปที่นี่ย่าหมุนมาแล้วก็เอาไม้ถอดออกมาใส่นี่ใส่ซองไว้เหมือนเดิมจะได้ไปทิ้งอ่ะเอาไว้เอาจับไว้อันนี้ไว้จะได้ไปทิ้งอันนี้
เอา ถอดไม้ออก เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้
ไปซุป ว่ามันนี่ว่าข้างๆก็ได้นะ
วางวางไว้ตรงนี้ก็ได้
แนวเสีย
ยายก็จะได้พับก็ใช่คว่ำตัว
จะได้พับทีเดียวง่ายๆนี่ขนมวางพับเลยนะ
อ่าหยดใส่ตัวเอส
มันก็หน่อยแท้
นี่นี่ยกเส้นนี่
หยดใส่ตัว เอส นะคะ
ตัวเอง อ่าเหลือแล้วเอื่อยนอกไปแล้วนะ
อืม รอเท่าไหร่นะ อันนี้สิบห้านาที
สิบห้านาที
คันโพดอย่าปากเด้อ
อืม
อายเพิ่น
คันโพดกับสิบบอกไผก็สิปิดวิดีโอลบถิ่มพร้อม
คันผ่านจั่งบอก
โอ๊ยเจ็บดัง
ต้องเป็นผ่านแล้วติ
อืมของบินขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นตัวเดียวบ่เป็นหยัง
ขึ้นตัวเดียวไม่เป็นไร ถ้าขึ้นตัวทีแปลว่าแถบนี้มันใช้ได้ไง ถ้ามันไม่ขึ้นเลยแสดงว่าไอเซตนี้นะมัน expire
อืมทำรู้ถึงอะไรแต่
เออ ถ้าขึ้นตัว T น่ะคือเป็น เห็นว่ามันเลยตัว T มันแล้วมันบ่ขึ้นก็บ่เป็นดอก แต่ตัว C ตัว C คือตัว test มัน แปลว่าแถบน่ะใช้ได้ไง ถ้ามันขึ้นตัวตัว C โอ้ยนางขามันขึ้น
ใกล้พอไป
มันสิไหลไปเองหรอกมันเบิดแล้วได้หรอในหลอด ตัว C ขึ้นอยู่ ตัว C บ่ขึ้น
อืมคันมันขึ้นขึ้นแต่ที่แรกแล้ว
อืมเพราะว่าตัว้แรก
เอ ยผ่านในเด้อล่ะเอ้ยคันบ่ผ่านยายสิได้ไปอยู่ไสแต่บ่แต่แต่บ่ตรวจนี่ก็บ่ได้กินข้าวนำหมู่
แล้วเราก็จะรอสิบห้านาที ถึงไปนี่นะสิบห้านาทีก็น้องเดือน
อืม